ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อไปต่อไปกะสู่ EP ที่สองของพี่สมเกียรติศรีหาสมบัติฟาร์มโรงเรียนพ่อมดครับเบิ่งควายที่เขาโรงเรียนพ่อมดมีตัวไหนเนี่ยแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยโธ่มีแต่พระเอกประจำประเทศเอาพี่พี่ของผมเลยพี่เกียรติ
เอาลงไหม
ตัวแรกนี่ชื่อไหนบางนี่
เจ็ดผ้าเต็มครับ
เพชรผาแต้วควายหน่อยนี่อายุ ราคาแพงสุดในประเทศไทยตอนนี้เนาะ
ครับผม
แชมป์ฟันน้ำนม โอ้ยแค่เป็นคนก็รุ่นโยกเยกคนละนี่เพิ่นครับอายุเท่าไหร่แล้วตอนปีนี้
นี่ปีเจ็ดจะเข้าแปด
สองปีเจ็ดเดือน ปันคูหนึ่งเลยเนาะ
วันคู่หนึ่งครับ
ปันพอร์ตแล้ว งานสกลนี่ไปแท้วะตัวนี้ไปวะ
น่าจะไปครับไปครับอาจจะไปย่างแบกอายุเนี่ยมันบ่มันบ่เป็นงาน
เอามันก็ต้องไปแล้วเนาะเอาเบิ่งความสูงครับดิ
เพชรผาแต้ม
ครับ
ค่ายใดคะ ส่งเข้าโรงเรียน
อ่าของอ่า ของนายหัวเฉดจังหวัดกระบี่ครับ
ตอนนี้ก็ร้อยหกสิบสี่ไปหาหกสิบห้า
เจริญโชคอำนวยฟางครับ สูงซ้ำบักยกเลย
ป้าตัว มึงซ้ำกันเลยอะอันนี้ก็ร้อยหกสิบสี่ให้กัน
สูงซ้ำกันนะครับ
แบกแค่อายุดิผมว่าหุ้นนี่มันไม่ได้แบกเขาแล้วนี่สูสีเขาหมดแล้ว
อันนี้ต้องรออายุจังหน่อยครับมันต้องรอกำเลยมันจังหน่อย
อืมฟันหนึ่งสองคู่กันที่ไปเจอ โอ้ มีแต่เบอร์แข็งๆอยู่บิ๊กเบิร์ดกับซิปไปอยู่บ่
อายุเขาจังหน่อยร
บิ๊กเบิร์ด
อย่างเด็กไป
อ่าแต่ว่าฉายเนาะซุ้มแคมเก่าแต่ว่าของเซียมอสกับสิเป็นโชคมงคลเนาะ
ครับ ครับ
ซุ้มแขนรุดแล้วนี่
แต่ว่าปีหน้ามันท่านมันบ่ทันมันดอกปีหน้าตัวนี้มันบ่ได้ทันมันมันปวดปวดมันเกินไปปวดครับ
อืม ปวดปวดโพแล้วมันวะ
โอ้ว่าปานนี้เนาะ
แม่นอยู่
ว่าจังได๋สิยังบ่ทันแตกเนื้อเลยครับเนี่ยยังมีสิอะน่ะแตกเนื้อ
อาจจะขึ้นคาดที่คาดเรื่องข้อนู้นอู้ห่างกันยาวมันเตรียมสูบไปดูป้าเดี๋ยวนี้
สีสันนี่ยังเป็นคนน้อยอยู่
เออเป็นตาได้เป็นตาได้ใส่น้ำเสื้อง่ายป่ะตัวนี้
ยังน้อยอยู่ ยังรอเบิ่งมันพุ่นล่ะปีหน้าพุ่นละผมว่า
แม่นบ่
ครับน่าสิปีหน้าพุ่นแล้วยังสิรี
ผสมแท้กันยังว่าเปิดออกก็เคยหัว
ยังยังครับผม
เมื่อมากระถามเลยหัวอยู่
ตาใจครับเลยไปยัด
นักอีดีแข้งขากัน
เพื่อยัดของแท้แล้วงามพร้อมเลย
อืม
งามและสวย
ไปบ่ได้เบิ้งนี่แหละเบิ้ง
ปลาแต้ม
เบิ้งเผือก ยักษ์ของดาบยงเลยเจ้าดาวลูกเห็นด้วยไงมั้ยโอ้บ่ธรรมดาเว้ยเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าเขาเว้นพ่อมดแล้วขอโทษว่าโรงเรียนสอนชายครับ
อันนี้
นี่ก็จะไปงานที่กัน
ไปงาน
ครับงานสักคนครับ
พอผ่านงานสกลนคร
เจ้า
เอ่อดาวรุ่งครับ
ดาวรุ่ง
ลูกแก้วฟ้า แม่ก็อยู่กับเสียต่อเขาไงครับ
กับแม่
ค่าย รัตนะ
รัตน
อัน
รดีฟาร์ม
นรดีฟาร์ม หนองบัวลำภู
รัตนรดี รัตนรดีฟาร์มหนองบัวลำภูของ
ของพี่ดาบยกเนาะ
ของดาบยงประธาน
ดาวรุ่งครับ
อนุรักษ์ภาคอีสานบอกตอนนี้
อ๋อเครือข่ายอนุรักษ์ภาคอีสาน
อืม โอ้ขอทาเขาสูงเลย อายุ
คุย
น่าจะสองถึงสองปียังตัวนี้มั้ย
เดือนหน้า
เดือนหน้าสองปีวะ
ครับผมที่เท่าไหร่เดือนเมษาเนี่ย
ครับสูงกันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบวก
เออกำลัง
เออ
ได้ล่ำได้
เชิดดีเนาะ
มอแม่เพื่อนใหญ่ครับ ฮะ เชิดดี
เชิดดีขนาดเลยค่ะ
โอ้ยโรงเรียนเนี่ยอะไรไม่เชิด
มันเข่าข้อดีครับ
เออ
เข่าข้องะต้นโตแบบดีเลยปัดส่วน
ตัวนี้แม่เพิ่นก็ใหญ่เด้แม่เพิ่น
ครับ
ผมเป็นอยู่แม่ร้อยห้าสิบแล้วก็อยู่กับอ่า
ผมไปแท่งน้องชายมันอาทิตย์เมื่อกี้
เออเราถามแย่ว่าบักถ้ำบ่ซื้อถ้ำเป็นบ่
ไงครับบักทำอืมใช่มันทำเออดี
แข้งขาดีเนี่ยขาดข้อสูนจากน้อยเนาะ
ครับ
ขาดเขาอีกน้อยนึง
ไว้เลี้ยงไป
พอดีเลยอีกเดือนนึง
เพิ่งมาอยู่ได้เดือนนึงนี่เดือนกว่า
อืม
คอยเลี้ยงไป แต่มันกำลังแน่นตะกี้มันอยู่ที่สิได้บ่ตัวเตี้ยตัวเตี้ยมันมันกำลังแน่นละกำลังนี่กล้ามเนื้อตะกี้มันหลวม
อย่างกันอย่างนี้อยู่กับดาบยงไปกับไว้หลายไม่มีเวลาให้มัน
มันเลี้ยงแบบธรรมชาติที่นี่มันก็เลยใช้เวลาแน่
โอ้ ไอ้ปล่อยยางปล่อยอย่างเนาะ
ครับ
ได้ออกกำลังกายยางแต่ละมือ
เนี่ยใช้เวลาใช้เวลาซอยมันแต่ว่ามันได้เวลาแล้วมันก็อยู่โดนได้ควาย
โอ้คักหลาย อืมฟอกมือเลยซื้อกันไปราคา
เป็นตาภูมิใจเนาะพี่เกียรติเนาะ
อืม
ได้ฝึกซ้อม สมมุติว่าติดอันดับนี่แฮ่งสิอันนั้นเนาะ ผู้เป็นครูเนาะ
ยังไม่เว้นสิเด้ไอ้ยังเมื่อคืนนี่ว่ามันฝึกสั้นฝึกทหารไหม เปิดสปอร์ตไล่ฝึกควายครับนี่
มันฮ้อนนะเพื่อนมันเห็นอะไรมันฮ้อน
นี่เด้อจ้ะ สปอตไลต์
ยังเมื่อคืนนี่ว่ามันว่ามันของพันทหารเกณฑ์ไหมฝึกทหาร
อืม
เพิ่นเอาเพิ่นเอาไว้ฝึกตอนแลง
ลาดเลี้ยงไว้เลย ทำเพื่อนมันฮ้อนคนก็ฮ้อน ไม่แมวอื่นเนาะแอมขึ้นมันกินนี่กินยาแล้วเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
ฝึกไฟแล้วก็ดีกีตาร์ร้องเพลงเจ๊ เอาไปไหนต่อไปดิโอ้ยบ่สายฟ้าด้วยบ่
เอาสายฟ้าครับ
มาสายฟ้าด้วยบาทด้วยดิ
นี่ควายเจ้าของ
ไฟจะของจากเดือนจากปีละปีเท่าไหร่แล้วเด็หรือจากเดือน
เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดหยังวะเก้าเดือนกว่าน่ะยี่สิบเจ็ดนี่สิว่าสิบเดือนยี่สิบเจ็ดไปมือนี่
ปาดโถ
ยี่สิบเจ็ดนี่สิฮอดนี่สิบเดือนเดือน
มาอย่างไรเดี๋ยวขึ้นมาพูดคุยจะเก้าเดือนสิบเดือนดิ
ไปจุกมาแต่ไสติ เทื่อแรกว่าสิบ่เอาออกคลิปเดะนี่
เออมาโชว์กันมาโชว์กัน ประกาศให้รุ่นพระนมอนาคตลูกกันว่าเดี๋ยวคุณแข่งตัวต่อไปดิสายเลือดกันเลยตัวนี้สายเลือด
ยะ
ตัวนี้ลูกโชคคุณแม่เป็นควายอุบล
แม่สายอีสาน
แม่สายอีสานควายอุบลสูงประมาณสักร้อยห้าสิบอัพเนี่ยอยู่กับเสียแคทพ่อกับแม่
ลูกโชกุนซั้นหวะ
เออ
อยู่กับเสียแคททั้งสองตัวเลย
อ
ก็ไปซื้อมาจากของพี่มินครับเอ่อคุณมินเป็นคนบีดครับตัวนี้ครับยังยังบ้านหน่อยฝึกอยู่ยังกัน
ื มแมนเลย ปาโถร้อยสามสิบหกแล้วไหมเก้าเดือนแสงหมูแต่ว่ายังขาดความสูงหน่อยนึงเนาะแต่ว่าเติมเนื้อเติมหนังอีก
ก็มาว่าท่านถึงเดือนเลยเนี่ยเอามาวันที่หนึ่งมั้งหันเอามายี่สิบมือแล้ว
เออ ใครครับเบิกงามแข้งขาก็ดี ตัวนี้ปาดตัว
ครบเครื่อง
ลูกโชกุนแล้วก็สิคืออ้ายแล้วก็บักเทือโบป่ะน่ะ
บอกตัวนี้ว่าคือ
คือบ่
เพราะว่าตัวนี้
อืม ตัวนี้เข่งโค้งเข่งก่อนเนาะ
มันบ่แมัน ตาอันนั้นครับมันตาควายงามตาเขาตาเขาควายงาม
เออ
มันบ่แมันควายเขาเล่เดี๋ยวเราเบิ่งมันออกมาแล้ว
อ่าแล้วสิ
ออกสินี่บ่เล่ครับ ครับมาอีกมันเป็นควายเขาเล่อันนี้มันจะควายตกส่วนไง
อันนี้เป็นตัวฟันไงเห็นบ่
จังสิอันนี้เขาเอิ้นหาขัดช่อนแล้วก็
อืม อืม
นี่พอดีเป็นลักษณะค่อยหน่อย ที่เป็นลักษณะดีเงี้ยมันที่เป็นจังซี่เลยนี่เงี้ยมันนี่มันที่ค่อยแตกแล้วค่อยโค้งโค้งโค้งขึ้นมา
คือเขาอุบาทคือเขาไม่ใช่กันว่าอุบาท
ครับ
ปาดโถ
ลักษณะ
แค่น้อยเกือบร้อยสี่สิบเลยสามสิบหกเลย
ลักษณะมันดีครับ เต็มสูบครับตัวนี้
เตรียมสูบ
เขาอยู่บอด
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันร้านเย่พันกัน
อาจารย์เดี๋ยวฝึกมันดอกตัวนี้มาได้เดือนเดียว
เป้าหนีเด้อผู้ใดป้าลำบมอยู่อะครับ เป้าไอ้เทียมเด้อสายฟ้าบ้าก่อนนี่ยุ่งเลย
อ้างคือ
นะมาบนที่เด็ดน้องน้องสาวหยกจูเนียร์ทุกป่ะเนี่ย
เอายกจูเนียร์นี่ก็น่าไอ้ที่ว่ายุบไปย่างเลยปีครึ่งหรือมั้งปีเท่าไหรประมาณนี้ล่ะ
ตัวนี้ อืม
ว่าประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือน แต่ยังบ่ทันได้เห็นรูปรอยมันปานใดครับแต่ว่าก็อาจสิย่างเล่นจนห้ามซบกะ
โอ้โคงเคงเนาะ
ครับ
แต่ว่าสมมติดูร่างกายก็ยัง
ยัง
ยังต้องพัฒนาอีกหน่อยเนาะ
ก็อายุครับ
รออยู่โอ้แต่ว่าสูงเลยครับ
ควายมันเป็นควายควายโค้งแน่แต่ก็บ่ถึงโค้งเลยตัวนี้แต่ว่ามัน
อืม
ผมเลี้ยงแบบนี้ไหมผมบ่มักให้มันตุตะปานใดบ่มักควายแบบตุตะต้วมเตี้ยมปานใด
ข้อนี่หูเลยว่าดิ
โอ้ย
เชิดเลยอ่ะ
ไปมันก็สิ
โอ้ข้อข้อข้อนี่คือ
ต้องสีกมันตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยครับแต่ว่าเป็น
ลูกบิ๊กอุทัย
แม่เป็นน้องน้องหยกจูเนียร์แม่เดียวกัน
แม่อยู่แม่เดียวกันคนละพอ
เออ
ครับแม่เดียวกัน
เอามึงความสูงด้วยควายอายุปีครึ่ง
เออนี่สี่หาปะ
เกินแล้วครับดิร้อยสี่สิบเจ็ดพุ่นแล้ว
ยี่สิบเจ็ดหรอ้
โอ ย
ปีเกินครับ
เก็บเก็บหาสิบแล้วอีกว่าเดี๋ยวดูนี่
แต่ควายเลี้ยงไว้
เออ
ผมว่ามันมันก็ถือว่ามันมันเป็นตัวดีเลย
ว่า
มันใหญ่ครับตัวนี้มันคิดว่ามันใหญ่
โอ้บีแต่ว่าหน้าตาคือไปหยกเนาะเออคือหยกอยู่เดียวเนาะ
แต่มันเป็นน้องแม่เดียวกัน
แม่เดียว แม่เดียวกันกับคนละพอก็ด่านี่คือพอแล้ว
เออ
แต่นี่ออกหน้าคือคืออ้ายเสือ
อ่าอ๋อมันแข้งขานี่ไป
แข้งขาคือกัน
ลูกแม่นี่ตั้งเล็บงามอะเบิ่งไหม
ครับแน่นดีฐานแน่นนี่ดีครับควายสนามครับ อันนี้ของน้องเล็กอุทัยครับ
อืม
น้องเล็กอุทัยธานียังไม่มีคอกหรอกซื้อควายก็เล่นควายซื้อไว้กับปากไว้นี่เลย
ข้อไปอยู่นี่ละไอ้พ่อพูดเรียกอ่ะแล้วแล้วใครสนใจตรงนี้พ่อพูดอีกข้อจะบาท
คอก มันไม่ได้เปิดแล้วเนี่ยมันเปิดรอดไว้แล้ว
เอาก็เปิดอ่ะถ้าเปิดไหม
มันหลายอ่ะ มันถ้าของหมู่พวกมันก็เต็มหมดอ่ะ
โอ้ถ้าเปิดถ้าเปิดเอาราคามาตรฐานเท่าไหร่
เปิดเนี่ยเปิดหัวมือนึงครับ
เปิดหัวมือนึงคือฝึก
ครับ แม่นครับ
แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ได้หมดนี่
มือหนึ่งทุกอย่างครับ
ส
ทุกเดือนเลยเดือนละหมื่น
สองหมื่นบอกค่ะรวมต่อเดือน
ครับ มันเป็นหมื่นหนึ่งสมมติเขาเทื่อแรกมันก็ต้องเสียหมื่นหนึ่งเนาะค่าคอร์สเนาะ
หมื่น
อ่า
ค่าคอร์สค่าฝึกแล้วก็ตกเดือนไปก็คือเฮาค่าดูแลเฮาเดือนละหมื่นละหมื่นเฮาก็บ่ต้องไปเสียค่าเขา
หมายความว่าถ้าอยู่เดือนเดียวก็หมื่นนึงลบค่าฝึกแล้วถ้าอยู่เดือนเดียว
สองหมื่นอยู่เดือนเดียวสองหมื่นเดือนเดียวบ่มัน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 อยู่บ่ได้หรอกเดือนเดียวนะเพราะว่ามัน
ต้องเอาค่าคอร์สสองเดือนนึงปะ
สามเดือน
สามเดือนก็เป็นค่าเรียกดูเป็นสี่หมื่นอ่าอ่าคือจบเราจะได้เข้าใจคือค่าค่าคลอดนี่คือสามเดือน
เป็นสี่หมื่น เพราะว่า เดือนครับ
แล้วก็ค่าคลอดหมื่นหนึ่งค่าเรียกดูสามหมื่น
ครับ มัน
เป็นสี่หมื่นบาทสามเดือน
แม่นมันบ่แม่นว่าเอา
อืม
เอาควายมาฝึกคนเข้าใจว่าควายมาฝึกมันยืนนิ่งมันบ่แม่นมันเป็นการเอาควายมันเลี้ยงให้มันแข็งแรงให้มันยืนได้ลักษณะมันน่ะมันบ่แม่นว่าถ้ามันฝึกนี่ถ้ามันอยากให้นิ่งนี่ผมจับบ่ถึงครึ่งชั่วโมงตัวใดก็ซ่าง
อืม
นะเวลาไปจับถ่ายรูปถ่ายหยังสิเห็นเวลาผมไปถ่ายรูปควายหลายๆอย่างเงี้ยมันแม่นมันมันดื้อผมก็จับให้มันนิ่งได้บ่เกินครึ่งชั่วโมงอะแต่ว่าถ้าสิให้มาฝึกให้มันนิ่งนี่บ่ได้ครับ มันต้องเลี้ยงมันเลี้ยงมันให้มันสมสัดส่วนมันมันค่อยสิยืนได้ครับถ้าถ้าควายยังบ่บ่ได้สรีระมันยืนบ่ได้
อืมอื ม ว่าไงคือมาเรียกปรับสมดุลร่างกายควายมาเถอะเนาะให้มันได้สมบูรณ์แบบ
แม่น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 ครับ แม่นครับสิอยู่ประมาณสองเดือนสามเดือนครับ
อืม อ่า
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันได้แล้วมันมันมันสิบ่ขยับแล้ว
อือฮึ
คือว่ามันมันได้สมดุลของมันแล้วสมส่วนในตัวมันบ่แม่นว่าไปเทียบกับตัวอื่น มันอาจสิอ่าความบางอาจสิน้อยกว่าเขาหรือว่าอาจสิหนากว่าเขามันเป็นบางตัวควายควายมันสิบ่สามารถเอาตัวหนึ่งไปเทียบกับตัวหนึ่งได้
อืม
ในในสนามมันสิเอาตัวน้อยไปเทียบกับตัวใหญ่มันเทียบกันบ่ได้เด้ควายคนละอายุหรอควายคนละทรงอะมันก็ต้องเบิ่งจากความสมดุลของตัวมันก่อน เวลาเราเฮ็ดควายประกวด
ว่าจะเป็นว่าบางคนจะโอ้ควายตัวน้อยๆนี่
บ่แม่น
โบแมนเอาเบิ่งความสมบูรณ์พร้อมเออ
คุณบ่เข้าใจครับ ความสมดุลในตัวควายนี่คือสิ่งที่สำคัญครับ
อืม
ควายมันคนละอายุสิมันใหญ่ส่ำกันบ่ได้เด้ควายมันขี่กันสามเดือน
สามเดือนตั้งกันได้
สามเดือนบ่น้อยเด้ครับของปีนี้ยังหลายครับ
อืม
ยิ่งรุ่นฟันน้ำนมนี่
แมนอยู่
หน่วยบางทีปีกว่ากับสองปีก็ห่างกันปีนึงมันมันบ่ได้เฮาสิไปเบิ่งเลย
ปันแม่กับลูกเลยเนาะ
เอาความใหญ่ของแต่ละตัวบ่ได้เฮาต้องเบิ่งความสมดุลมันความความสมดุลมันคือความน้ำเลี้ยงที่เต็มร้อย
อืม
บ่เกินไปบ่ขาดไปครับ
อืม
บางเทื่อว่าควายของเฮานี่มันอายุยังน้อยอยู่นี่มันเลี้ยงว่าดอกควายทำเนี่ยแต่เจ้าบ่ไปอัดปุ๊บตักปักขึ้นมาเนี่ยครับ มันเลี้ยงบ่ทันได้ครับมันก็ค่อยปล่อยไปสมดุลตามอายุมันล่ะ
อ่าสำหรับคนที่สีเขาสนามฟังไว้ครับว่าจะเป็นว่าควายสูงใหญ่ที่ชนะได้เป็นแชมป์ตลอดไป
นี่ครับ คือว่าจำเป็น ว่าจำเป็นว่าควายเจ้ากล้ามเนื้อดีกว่าเจ้าสิชนะหมู่กล้ามเนื้อเจ้าดีถ้าเจ้ามันเกินสรีระของเจ้าเจ้าก็ไปสิ่งกันหลอกคุณหมู่เจ้าเจ้าบ่เข้าใจน่ะไปเถียงกันว่ากันมันบ่ได้
อ่า อืม
ว่าซั่นมันสิไปประกวดกันได้ไงว่าตรงนั้นนี่มันต้องมันต้องสมบูรณ์เต็มร้อยในตัวของมันก่อน
อืม
บางตัวนี่ขาดไป แต่ทุกมือบ่เห็นดอกขาดมีแต่เกินครับ
เกินไปดิ
เกิน
เกินจะอัดข้างโคตร
มันเกินไปถ้าเกินเข้าไปหน่อยก็แต่ว่าเฮาด้วยอายุด้วยหยังแน่แต่ว่าเฮาพอดีของเฮาเด้
อืม อ
เมื่อมันพอดี
ืม
เมื่อมันพอดีมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะเนี่ยมันพอดีมันสมส่วนมันก็สิล่าเริงแจ่มใสแข็งแรงครับ การยืนการหยังมันก็สินิ่งครับก็สิเชื่อง
อืม
คือว่ามันสบายใจอ่ะ
นะฮะ
มันบ่แม่นมันเสื่องมันนิ่งแบบอืออาอืออาหยังบ่ได้มันบ่แม่นเด้
จุกจุกหลาย
อันนี้ผมก็ไม่ได้อัดนะมันกินเองมันก็สิเต็มคือเก่าครับ
อืม
แต่ว่าบางตัวมันมันสิเป็นควายลักษณะของบางตัวที่บ่ค่อยกินบางตัวก็อิสระบ่เต็มบางตัวอีกกินแรงเลย
สูตรสูตรอาหารบอกได้ว่าที่เขาสนามเลย
ผมก็บ่ไปเฮ็ดในสนามฮือเฮ็ดอยู่นี่
เห็นอยู่ดีกินธรรมดาใช่สูตรยัง
เออ โอ้สูตรนี้มันแล้วแต่สิหาได้
เออ
คือว่าบางเทื่อมันมีกล้วยแม่ลูกมันสิหลายนี่ผมสิสั่งเป็น21%มันกินเพราะว่ามันสิบำรุงน้ำนมแต่ว่ามันของผมน่ะบางเทื่อผมบ่อยู่มีน้องๆผมก็เลยให้มันกินไปนำกันเลยกับประกวดอะมันแยกขี้ข้านเดี๋ยวก็เล็กน้อยอันอันนั้นอันนี้นะมันบ่นี่ก็เลยเอาตักให้มันกินเลย
ครับ เออ เออ อืม
แล้วก็ถ้ามันช่วงบ่นั่นก็16%ก็ได้ครับบ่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 ได้มีปัญหามากมายกับอาหาร กับหัวอาหารควายมันบ่ได้แย่น้ำหัวมันแย่น้ำหญ้ามันมันบ่บ่ได้นั่นแค่กินแค่เติมแหน่นิดหน่อยจังซี่ก็พอครับผมถือว่าเพียงพอละ
อื ม
สำหรับผมในสำหรับผู้อื่นผมบ่รู้ผมเลี้ยงซ้ำนี่
เอา ไป
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งตัวอื่นเดี๋ยวมันหลายคนตรงนี้ผมหมดเลยโอ้ยไป
นะ
เอา
หัวอาหาร
ตัวนี้ว่าไว้ตัวนี้ตัวนี้ที่เสร็จยังไง
ฟาง นะคะ
อ่าเอาไปไปไปของ
ในรางแบ่ง
ตัวนี้
พี่เจเจคุณนางครับ
เป็นสามส่วน
เอ่อเบิ่งมาให้ใหญ่มันไม่ใช่ผู้เป็นแบบว่า
ลูกตัวไหนตัวนี้มาพี่
ครับเบิ่งอันนี้ยังยังดื้อเนี่ยเพราะว่ายัง
ไฟไหม้เห็นบ่
เพิ่งมาครับ
เออเอาเทคนิคเนี่ยควายมันเบรกนานสิให้เด็กลากเล่นบ่ฝึกลากแล้วก่อนบ่
ลากบ่ได้เด้เออ
เอาเลยเห็นมันยางก่อนดิ
ให้จังหวะมันเดือนเวลาเขาดึงสิเขาก็ดึงหนึ่งสองก็ให้จังหวะมันยางมาสินะ
อ๋อ อ๋อ
มันยางมาบ่กวนมันบ่มากก็ค่อยดึงมันนะ
กินดิสเบรกนานเห็นหลายตัวอยู่ควาย
อ่ะเออค่อยๆมันย่านฮะมันบ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกับมันบางเทื่อน่ะ
อืม
ที่มันบ่มามันบ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกับมัน
อืม
แต่ว่าเมื่อควายได้อยู่ปานนี้แล้วมันมันจะมาอยู่ถ้าเฮาบ่ไปฝึกนิสัยมันแบบว่าให้มันขยัน
อืม
เดี๋ยวสิเบิ่งตัวขยันมันจังได อันนี้ก็มันก็เริ่มฮู้อยู่แต่ว่าด้วยต่างถิ่นต่างที่แล้วบ่คุ้นเฮานำ
เนาะ อายุหลายแล้วนะ
ตอนนี้
ปีเท่าไหร่แล้วปีสาม
ปีสามเดือน
อ่าประมาณนั้นอ่า
ปีสามเดือนยังบ่เต็มดี
นี่ครับ ปีสามเดือนเรื่องบนเขาครับเนี่ยนี่ว่าปีสามเดือนเขากำลังที่จับ
ครับนี่ครับ ตัวนี้มั่นใจว่า
ประมาณนี้ละถ้าเขาเขาจับแล้วนี่เป็นปีสี่เดือนเนี่ยกำลังที่เขาปีสี่เดือนตัวนี้เขากำลังจับเหลี่ยม
เนี่ยครับผมลอย
แต่ถ้ามีบักแล้วนี่โอ้ถ้าเรียกว่าปีกว่าก็ได้แล้ว
นี่ตัวนี้เป็นของ
โอ้งามเลย
ควายงามขุนนางควายงามเมืองพญาแรครับ
ลองวัดดูความสูงเลยปีสามเดือนดิ
จังหวัดชัยภูมิครับตัวนี้ครับปีหน้าได้เห็นแน่นอนครับ ควายชุดนี้ที่อยู่อยู่ในสนามนี่มันตก
มาลอยสี่
ประมาณปีหน้าปีหน้าเห็นเขาสนามครับควาย
สี่สิบ ปีนี้บ่เขาบ่ปีนี้
มันยังน้อยอยู่หลักกับมันเพิ่งเอามาครับมันก็
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็เหมือนสนามแล้วเดี๋ยวหน้าฝนละมันเป็นฝุ่นละบัดนี้ปลายปีนู่นละ
บ่ทัน
ควายตัวนี้ราคาล้านติ หรือจั่งใดคะ
มันบ่ได้แล้วมันบ่มีราคาแล้วตอนที่ซื้อมานี่สามแสนแปด ตอนที่เพิ่นซื้อมาเนี่ยแต่มีคนให้เป็นล้านแล้วครับตอนนี้ครับ
อืม
บ่ขาย
จะทำราคาล้านแล้วควายกันล้าน
ควายเงินล้านแล้วเป็นควายเงินล้านแล้วตอนนี้
อืม
ควายเงินล้านแล้วเราที่ว่าเบิ่งมาอยู่เนี่ยหลายหลายกว่าล้านควายเขา
นี่แต่ควายกันล้านเหมือนครับที่ละควายดีเนี่ย
ที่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 เอามาดูเบิ่งนี่ควายสนามเนี่ย
แถบนี้นี่ควายสนามครับ
อ่าเป็นควายสนามอ่ะควายเงินลอยก็มีอ่ะควายเงินลอยอยู่ฟัง
ควายก็ลอยจับสลากมาได้ร้อยหนึงเลย
เป็น ควายเงินร้อยนี่ของเจ้าของคอกติ
ควายเงินลอยจ่ายลูกเงินล้านนะครับเบิ่ง
อ่า
อันนี้ยังบ่ทันได้ฝึกหยังปานใด
อื
ครับก็ยังสิบ่ทันได้ยังสิขยาดขยาดอยู่แต่ค่อยๆบายมันครับถ้ามันนิ่งแล้วเราบ่ขยับเดี๋ยวมันก็บ่ขยับมันยังสิขยาดขยาดตัวนี้ผมว่าบ่ธรรมดา
ม ใหญ่เลยมันธรรมดาแล้วใหญ่ครับ
ตัวนี้บ่ธรรมดา
ไป
โอที่ตก
สมเด็จอยู่พายางพานเบิ่งของเลยพวกมด
อันนี้
ลูกสิงหา
ลูกลูกเบิ่งเมื่อกี้กับลูกสิงหา
ลูกสิงหาอยู่หลายไปแล้ว
เก้าเดือนกว่า
ก็เดือนกว่า
ผมผมเอามาตอนแปดเดือน ผมเอามาเดือนไหนผมบ่
อืม
ไปจักเดือนละเห็นประมาณสองเดือนมา
จากแล้ว
ประมาณสิบเดือนนี่นี่ได้แหละมา กำลังสิไล่ของท่านละ
แม่แดงกว่านี้แม่
แม่อีหยังเลย
ของของเราเองปะ
ของเราเองของเราเองครับ
อืม
อยู่ในคอกเราละแม่นเลยผมว่าจำสายบ่ก็ได้เลยผมนะผมเบิ่งแตะตัวไปถ้าจำสายต้องถามพี่โต้งนะละเอียดยิบเลยเลย
เออ เอาห้องไปยังพี่ไปพอแล้ว
แต่ตัวนั้นก็เพิ่นเอามาฝาก
อันนี้ลูกสิงหาติ
แล้วเราก็ฝากผู้ชมเนาะ
มันมันฝากหน้ามันเศร้านี่ครับ มัน
อ่า
มันว่านนิ่งเพิ่นก็เลยทิ้งไว้ก่อน
อ่ะตัวนี้ได้จากฝรั่งฝรั่งน้อยให้ตัวใดดิฝากที่กัน
ตัวนี้อ่ะบ้านฝากด้วยกันนะตัวนี้มาจากร้อยเอ็ดนะของอ่าจ้าไอ้ครับตัวนี้ครับ
อ๋อ
ได้มาแม่ลูกเพิ่งผสมไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึงเนี่ย
ผสมทุกแม่ทุกลูกวะ
ผสมตัวแม่
อันนี้มาแต่ร้อยเอ็ด
ตัวนี้ของพี่ติ๊กกาฬสินธุ์ครับ
อันนี้มาแต่ใส่คะ
มาจากกาฬสินธุ์ครับรอรุ่นรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งตัวนี้ก็
เอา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 เดี๋ยวออกมาบอกออกมาได้เลยบ่ได้เลยบ่ได้เลยบอกบ่ได้เลยตอนนี้
ของผู้หนาใหญ่ตัวนี้
โอ้ลูกพี่เกีย
เพราะว่าถึงมือเลยผมก็อยู่ได้พี่ไปเฝ้าฟาร์มให้มาตอนมาดูได้เรามาดูแลดีเลยเรามาเรื่อยเรามา
อันนี้
ขวัญใจขวัญใจ
ตัวนี้ ย้ายออกจากคอกควายรองเก่ง
แต่ก็ไม่ได้ดูดู
เออราคาวิตภาพแบงค์มันอายไปเลี้ยงสิดอก
แบ่งปันให้ผู้กำกับอารักษ์
อืมกำลังเห็นส่งครับ
ในราคามิตรภาพ
เออเบิ่งลูกไปเนี่ยโอ้ลูกควายไป
ใหญ่ขึ้นบักหลาย ลูกขุนเขา
ว้าลูกขุนเขาไปโอ้แต่ว่า
ผมไม่ได้ปรุงอาหารเนี่ยนะ
บอกไหนมันหินเนี่ย
อ๋อไม่ให้กินยานบวช
นะยายบัว
ว่าจำเป็นนะปรุงอาหารผมไม่ให้กินเลยนะไม่ได้กินอาหารเนี่ย
ป๊าดขนาดบ่ได้กินหัว
ผมก็เลี้ยงมันซ้ำนี่หรอกพานผมก็เห็นอ้วนทุกตัวอยู่
ฮ่า
โอ้
เสียดายติ ลองเก่ง
เฮ้ยไม่เสียดายเห็นพี่แล้วไอ้ของพี่คุณภาพก็ดีใจแล้วไอ้เพื่อนเนาะโอ้
ตัวดีเป็นตัวดีจะลูกตัวนี้
ตัวใหญ่
เดี๋ยวเลยครับว่าเสียเกียรติจีบแล้วตัวนี้
เราว่าปล่อยหรอก
เรามาขายครับ โอ้งาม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 เฮ้ยกาซิปันเอ
เก็บไว้ มีคนมาถามหลายคนอยู่
ก้นสวยสวย
เออคือว่าเป็นตัวดีแม่กับเป็นสีเป็นผิวแล้ว
แม่ก็เริ่มปิดตัวแล้ว
ครับ
เริ่มอ้วนเริ่มแบบแล้วแม่ก็ได้
แม่ก็เป็น
ท้องแล้ว
เป็นตัว
ตัวนี้เรียบไปดิบ้างนี้เพิ่น
ที่เด็ด
ตัวนี้ให้
ครับบันปีหกหกครับตัวนี้
เขามันไง แต่ลูกของงามเนาะ
ลูกของสิงหาวะตัวนี้
แม่
ลูกสวยสวย
ตัวนี้ถือว่า
โอ้แม่นี่
น่าจับตามองตัวนี้
นี่แค่เขาบอกแล้ววะ
คนละย่าน
ไม่ดื้อหรอก
ย่านแม่มัน
มาดูสูงเลยครับผมไม่อ่ะวัดตรงนี้สูงเลยผมก็เคยวัดไว้จ้าเยอะ
ร้อยยี่สิบแล้ว
ร้อยยี่ว่ะ
ร้อยยี่แล้ว
อ่าเดือน
กลมดี
อืม
ลูกสิงหา
ตัวนี้ชัดเจน
อ่าเดี๋ยวร้อยยี่สิบโอ้ธรรมดาเลยตัวน้อยๆดิ
ได้เป็นโจทย์ให้หมู่แล้วครับเนี่ย
สิงหาค่ายมาริสาฟาร์ม
โจทย์ให้หมู่อ่างผมผ้าผมว่าครบเครื่องเลยครับ
งามงามตัวนี้งาม
น้อยไหม
เออ
แต่บอกเขาลงซื้อแค่เถื่อเก็บไป
โตเด้อไปละฮอดเวลาปล่อยพอดีป่ะคะ
ครับผม
อ๋อ
ไปเอาเถอะ
อ่ะ
กาวันนี้ก็มาฮอดปลายคลิปแล้ว
ครับผม
ฝากน้ำเชื่อหยกจูเนียร์อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้สิมาเมื่อไหร่มาเลยใครต้องการสิรับสนใจ
อืมมันแล้วเลยแหละ แต่ผมไม่ไม่ขึ้นไปเอาซื่อๆ
ใบผสมก็พร้อมแล้วมั้งพร้อมหมดแล้วนะครับ
ครับผม
กลับมาถามเบิ้งมาสอบโทรศัพท์ถามเบอร์พี่แกเบอร์ยัง
ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสี่สี่สี่หกห้าครับ
ก็ต้องบ่หลายครับโรงเรียนพ่อมดศรีหาสมบัติฟาร์มขอบคุณ FC หลายๆครับสวัสดีครับ
ไป